หลุด สวัสดีครับเมื่อนี้ผมก็อยู่บ้านโคกกองครับผม ตำบลโคกตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
อยู่ในบ้านครับผม
ครับ วันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์กับ เสียนนท์ครับชมกัน
ออกได้จีปืน
ครับผม หาครับ วันนี้ก็กินบ่อแคนๆครับ คุณครูอาทิตย์ผมกุตุ้ม ฟาร์มหนูเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0884771590 ครับ
ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา หากินยังก็หมอปลาร้า
หมอปลาล่าหมอปลาแดกปลาล่า
ครับ
แจ็คซี่เป็นยังไง
ครับโควิดครับโควิด
เจอบอกหอยซัดละสองแผลพร้อมกันเดี๋ยวกันใส่ถุงชาติก่อน
ไว้กูได้กบ
เฮ้ย วันเหได้กบอ่ะ
กลัวได้กลัว
หมดแล้ว
นี่ กูลองได้กบอ่ะ ได้บอกกบเนี่ย ตัวนี้บอกเพื่อน เอามาชูเอามาโชว์ร้อยร้อยร้อยเอามาโชว์ ได้
ว้าววันเหได้กบอ่ะพี่บ้าได้กบ
เอาแนวใส่นะ
เนี่ยใส่
เนี่ยใส่เนี่ยใส่ โอ้นี่ครับจำได้ป่ะครับ คู่หอมแก้มอ่ะ
เนี่ยให้เป็นเย็นด้วยนะครับ
นี่เช่นให้เป็นเดือนแล้วดิเอ้า โอ้ เต้นขึ้นโคกเต้นขึ้นโคกประคองงี้ ประธานในสูบไปเคลื่อนบ่ครับเนี่ย เอาละมันเลยละงานเนี่ย
ว่างๆกับไป ผมฟาร์มนะชิลินฟาร์มชิลินฟาร์ม
ชิลินฟาร์ม
ฟาร์มของลูก
ได้ครับได้
สร้าง มาด้วยหัวใจสิ
ลูกเขาอีกว่า
ลูกเขา
เบิ่งไข่ปาก
ชมไผ่ก่อนจัดหน่อยนะครับ
เสียงไหม คือปาดสอง
คือบ่สูบเนี่ย ฮะ ถ้าเกิดฝนตกมานี่มันนี่บ่ไปหุ่นหรือเบิดอ่ะ
นั่นแหละอายันมันเบือนกันเลยปะ
ครับ
บ่ดกคือจั มีด้วยเนาะร้านมันไม่มีน้ำไก่
ผมเป็นบรรยากาศดีๆครับ บ้านนอกคอกนะ
ไม่ยังไง
<laughs> โอเค
เนี่ย ปกติใส่ถุงเท้าไปเตะบอลนะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย
ครับชมกันไปเรื่อยไปครับ
เรียกมึงเอาหาไม้ไปซักแล้วก็เอานี่ไปหาปลานี่
เอา
ว่ามึงหา
ว่าน้ำ
อ๋อมึงหาปลาหมานนะ
<laughs> คือบอกแพ้มาน้ำครับเพื่อนเนี่ย
เอออันว่าที่สวนพวก แกไหม
กูเลือกกินไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เอา ลงน้ำนะครับ
ขอให้เจ้าไป นั่นเลยบริหารเลยเอาแล้วใต้ไปน้ำเนี่ย
กูหวังจะเลย กูโหดกู
<laughs>
ไปเด้อ
ถอดหมวกถอดหมวกโยนมาพี่หมวกนะหมวกหน้ามา
หัวล้านหัวล้านอยากไง เนี่ยเงินลูกกูที่ เอาตีนงุ้มว้าจังเลยสัมผัสมันดิ
ก็ตึกๆว่าป่าต่ำไหมเนาะ งูเนี่ย
<laughs> โอ้ยคุณครูอย่าว่าที่สั้นไหมคุณครูด้วยนะ <laughs> อ๋อเก่งเก่งในอีกเรื่องนึงนะฮะ
อย่าเฮ้ย
อู้ไผ่บึ้มบึ้มนะครับ
โอ้กูถอดหรอกสัมผัสไม่ได้อ่ะ
มันตัดตีนไปไหม
เนี่ยอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ มึงกันวะ หลุดมือ เออ เจียไอเจีย
เทียบแรกอ่ะ
นะ ไอเจีย เอาละครับพอได้ปน
โอ้เป็นตากูงงซะเนาะ
<laughs> ปลาบ่อนทั่วหนองเลย
ได้มันเป็นนักสู้
คือบ่เนี่ยมาสอนปลาซิวพร้อม บ่อนต่อหน้าเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับเมื่อแรงฝนน่าจะตกน่าจะได้จับกบด้วยครับ
รอมา2 อาทิตย์แล้วครับ แบบปิดเทอม
ครับคุณครูอาทิตย์ว่าหยุด6 เดือนนั่นวะ โควิดยาวเลย
เพื่อมันนั่นเปิดเดือนในโรงเรียนน่ะ
ก็ตามกำหนดก็
16 มีนา
พฤษภาแต่ว่า ถ้ามันระบาดอย่างนี้น่าจะเลื่อนไปเป็น1 มิถุนา
ได้ครูจากหลายผู้เนี่ย
เพิ่มขึ้นอีกนะ
เพิ่ม7ครับระมัดระวังกันได้ไว้นะครับผมช่วงนี้เพราะกักโตกับกักโตครับ
คนน้อยอีกแล้ว มันคือมีแต่ตัวน้อย
มีแต่ตัวน้อยๆดิ
นี่มีแต่
โอ้ย เลี้ยงเจ้าของกลุ่มบ่สู้
เอาเห็นหางน้ำไตแล้วครับ ฮึบ นี่
นั่นนี่ไง
<laughs> หลุดมือ โอ้หลุดมือ
อันนี้อันเจน แคนเซิลดอก
แย่เขาตัดออกให้
โอ้นี่แหละชุดช็อตเด็ดอะ
เนี่ยตัวนี้นี่ตัวใหญ่อยู่เนี่ยกูว่าเนี่ย
หางน้ำครับหางน้ำมีหางน้ำครับ
แต่ว่าดินแก่นแก่น โอ้หักใหม่ตัวนี้
นี่ตัวเป็นไงมา
เอาเครื่องเบนซินมาจอดค่าเดี๋ยวโน่นนะ
ไม่ขึ้นใส่เขา โอ้ หมาเอาไม้ขึ้นเปิดบัดข้างไม้เธอเลย
มันไปใส่แล้วล่ะ มาครับ ลุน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 เป็นกำลังยำหาอยู่ครับ
โอ้ยตื่นไหม
เป็นกำลังยำหาปลาครับ เนี่ยเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นสงสารนั่นวะ สงสาร
ไม่เอื่นไงนี่ดอก
สงสารเหลือเกิน โอ้มีหนูด้วยนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ ไอ้จวดเลย
กบหรือวะ
เอา รุ่นรุ่น
เรา ก็จริงมากัน
ไอ้จวดเลย โอ้หูหนูหูหนู
พูดเลยวะ
เบิ่งของไงดีกว่า
เล่นออกหรือเปล่า
มาสร้างวาเลย
มันเหยียบบ่ลงวะ
ดินแก่นเด้อ
แก่นปิ้งเลยดินน่ะ
มันอยู่ไง
มังนี่บักไงวะ
แต่ว่ามึงตุ่มดีบ่ลั่น
ดีกูเหยียบลงดีอยู่อัน แต่ว่ามันแก่นนั่นแหล้ว
ไงอยู่ตัวนี้
ว่าเบิ่ง
ไปเข่งไงเด้อ
โคตรเลย
อ๋อ
ว่าออกเท่ๆเฮ้ย
บ่ออกบ่ออกบ่พี่ออกแห่กูแห่ได้
ผมมีออกผมมีออกก็ดิ ไผแล้วครับมันไผแล้วไผแล้ว
ดีบ่
นี่
แม่นบ่
เสียหมอรถหน้าหมอเรียนมาเนาะ เนี่ยกูเหยียบได้เนี่ย
โอ้
มันเรื่องเนี่ย
ไม่ดิเนี่ย
เอ้ย
ไม่หรือยัง
ไม่
มันเรื่องออกอะ
บ่ออกบ่ออกบ่ออก
โอ้มึงเหยียบพอดีเนาะมึงเนี่ย
หาดีๆเอา
โอ้ไงดิเนี่ย
บักไงบักไง
ฟ้ามันดินแตกเถิบเนาะปลาดุกนี่มวนอยู่ในนี่ต้น ว่าออกว่า บอกว่าบ่ออกก็บ่ออกรถเป็นตัวเนี่ยข้างเสียง บ่ออกอีกนั่น
เฮ้ยโอ้โห
พี่อะไรมาพี่
เฮ้ยเหรอเอา
เดี๋ยว
เนี่ยมึงนี่มันเนี่ย
ที่เหยียบให้จับหรอก
เฮ้ย
กูไม่ก่อน
ตุ้มไหมก่อนตุ้มไหม
ตุ้มแก้มยังไงนะเอารถ
เอาเปลี่ยนเหลี่ยมครับ
มานะมา
เอาเอาเอาพี่น้อง
อย่าหักคอนะเว้ยเดี๋ยวนะ
เอา
เนี่ยมันไปด้วยนะ โอ้มึงตุ้มบอดี
ดีดีดี
ออกไปแล้ว
โอ้ ฮูล่าฮูล่าบ่ออก
ออกไปแล้ว
โอ้
ไงอยู่โลโลโล หาพวกอีกหาพวกอีก
เกือบมันเรื่องมันเรื่องออกเนี่ย เดี๋ยวกูจัด
เอาอันนี้เอา ครับ ได้แล้วเดี๋ยว
มึงก็บ่หาพวกอีกมันเบิดรถที่ไหน
โอ้ ว่าเป็นหาดอกเนี่ย
ไป
ครับ
พอเลยครับ
ขันตัวใดหลุดแหนี่โลตลอด
พอเป็นไงดีไงดี
เพีย
ลูกแหลูกแห
ต่างสถานการณ์กับเบิร์ดเท่านั้น ด่า
บ่มี
ถ้าดีทีเดียวอีกวะ
คิดมาจับไปนะ
เอาดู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 
คิดเอา มาจับให้แน่นะ
เร็วเร็ว หมุดแล้วครับ ฮึบ
เอาใส่ให้แน่ ปาสองมือก็ได้
ฮึบ ครับ อยู่แข่งแม่ง
ปลาคือจ้อยใช่ไหม
<laughs>
มันมีอีกอยู่
อันนี้อีกอยู่ ตัวนี้ออเดิร์ฟ ลูกมัน
ตัวใหญ่อยู่
ไหนเลยเอาไม่ดู
ตัวใหญ่ๆด้วยกันออก
เอาไม่แน่เอาไม่แน่ นี่ <laughs> ว่ามันตัวหลุดมือเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ดีได้ขั้นออก
<laughs> โอ้ออกแบบไงเลยเหรอ
ใหญ่อีหลีว่าบุญแล้ว ตัวนี้อยู่บ่เนาะตัวบอดใหญ่เด้ตัวเนี้ยเนาะผืนเนาะ
แมนแมนหางน้ำไต่วุดวุดวุดอยู่
เป็นขอนไม้วะ ขอนไหม
เอาครับหมุดอีกแล้วป่ายังครับรุ่นกันครับ ในหอเสือแล้ว
หูมันหูมัน
โอ้ ทีเนี่ย
บ่ยอมแพ้ดอก
หูมันหูมัน
บ่ยอมแพ้ดอก
บักเปียกอะ
เจ้า
โอ้เอาตัวนี้
เป็นบรรยากาศดีๆครับ
ตัวมันหลุดดิ ใช้มาบานแหห้องกลาง
ครับ เงาน้ำไตครับ ฮึบ นี่ ใจเย็นครับใจเย็นสิงใจเย็น
เหยียบลงเข้าอ่อนนั่นรถให้ปะเนี่ย เหยียบมัน
ของไหนของไหนเขาเรียบ
เออ โว้ยแมงป่าเก่งหลุดมือกูทำห้าม
ครับ
จ่ายมันไว้ ป่ามันไล่กับพัดกันเลย
โอ้ไปแล้วคุณครูบุญเห็นบ่ไผจ้าจ้าอยู่เพีย
มันมีการเฮ็ดภาพสโลให้พวกเขาความผมได้ เห็นทางหนุ่มไปบอลไหม โอ้กูละเซ็งเลย
โด่งดังทั่วโลกทั่วอาณาจักรไปแล้วลงฮอตติ๊กต็อก
ถอดเกือบ สัมผัสลูกแหบ่ได้ไหม
มื้อนี้เพิ่นสิบ่กอดครับเพิ่นสิจูบให้เบิ่งเลยมื้อนี้ <laughs> คันได้ช็อตนั่นแบบมันนอนเนี่ยก็พร้อมได้อารมณ์แล้วนอนลงพร้อมมันกอดกันกิ้งลงน้ำก็สิฮะ
อยากเครียดอีกเลย บ่ได้นั่นดิ
<laughs>
นี่เฮ็ดหัวอะไรอีอันเชียที่เลย เชียได้เป็นปีวะเนี่ย
มันจึงมันญาติเอาผัวกูเด้อ
รออะไร อยู่น้ำกันโลดพุ่นแหละ
เอาบักแง่บ่ได้อีหลีว่าเปิด
โอ้นั่นละตัวมันบอนน่ะ
บ่แม่น แม่นไหนเนาะ ภาพในสากเนี่ย นี้ แลนไผ ไป
แต่ว่านี่คือไพ่ออกจริง
ไผบ่ออกดอก
มันเป็นไม้ขวดไม้บ่เนี่ย
มันนี่
มันนี่ออกไปใส่ <laughs> เอาด่างจ้ามากักไว้จากสามวังวะ
เดินนี้เดี๋ยวที่เอาแหดางนี่ครอบกัน ไม่อยู่นี่ละ
เบิ่งครับเสียนแหเพิ่นก็ตุ่มตีนอยู่ครับ ยังก็ ตุ่มเอาเหยียบลูกแหมันลงที่ดินครับ ต้นบักตาลสองต้นนี่เป็นตะย่านเป็นตะย่าน
ไว้ฟัง
ตะกี้ก็ ผมก็มาหาปูหาปลายามฝนตกอะ แถวนี้แม่นของผมเบิดเลยเนี่ย
หาเรื่อง
<laughs> จังของพี่กรมเนี่ย พี่น้องเพราะว่าซื้อแล้วตายแล้วล่ะ สั่งแล้วเนี่ยมันเสร็จผมเป็นเจ้าของแล้ว
ไอ้ปลานั่งจง
อู้อู้ อู้อู้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว วิ่ง
ปลาขาวแม่ไข่
ระวังตามสถานการณ์
ปลาขาวแม่ไข่นี่
โอ้ลมแห้งขอโทษขอไปครับ
เดี๋ยว ปลาขาวแม่ไข่เด้อ ปลา
โอ้ ขาวสูตรไงเนี่ย
ไข่เลยของมันเนาะ
เอาตานี่คุ้มมัน
วานอีกแห่นึงเด้อ
นั่น
โอ้มาพี่แล้วครับ ปากกบเลย
คือว่าตัวใหญ่ๆ
จากเอาท่านตุ้มเร็วเนาะ
มันซื้อเรามานั่งก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
ซื้อกินมั้
บ่
กินบ่
ยามมือเว้นบ่กล้าบ่แสดงออก แสดงอาการบ่ได้
ผมสิพากินเด้
<laughs> กินแล้วก็ยังมีอารมณ์ด้วยล่ะ <laughs> อารมณ์ขึ้นด้วยเด้ เมื่อนั้นยังฝืนใจอยู่เด้ <laughs> เอาครับ ตุ่มตีนกันครับ ครับ เป็นปลาบืนครับ โอ้บืนอย่างอยู่นี่เนาะ สถานการณ์โควิด
ยาก
เป็นเหตุสังเกตได้ครับ
เรียกกินน้ำแน่ รู้ครับ
อยู่ไหน
เรียกกินน้ำแน่
อยู่ไหน
เนี่ยข้างหลังเจ้า
ไปชิงก่อนไปชิงก่อน
เอ้ามืออื่นพวกเฮียอ้วนเอามีดลงมาเหลี่ยม
ลงคลองเด้อ
ฮะ
ลงคลองเด้อ
อยู่ใส่
บ่รู้คือกันครับ
ต้องมาต้องได้หลายอยู่ที่
งักงัก
โอ้ย
เฮ้อไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ยว
ฮึบหมาวันเห็นในน้ำครับ ฮึบหมอ ผมฟังสั้นละถูกต้อง
เดี๋ยว นี่
ตกไว้ก่อน ผมได้ยินเสียงทิศทิศทิศแล้วจนว่าเล่นกันแล้วครับ
ป่าคือจอยใช่วะ
ปลาคือจอยเทสัน
ป่าจอยนะ
บ่เป็นปลาอ้วนเลย มาแล้วครับ
อีใส่น้ำ
เอิ้นหมามากินก้างแล้วครับบัดนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
กันได้อีกตัวยัง
เดี๋ยว จัดการให้เพื่อนแบบ
เท่าไหร่อะ20
พูดอ่ะมาตุ้มแหซอยนี่นะ
ให้เต็มแหมาตุ้มทีตุ้มซอยด้วยดิ
เฮ้ยละมา
เอ้ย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 พี่น้องเอา
ตัวเดี๋ยวเพื่อนอีก
ยานบ่ได้นี่แหละเขากับ เป็นผู้ร่วมกันนี่แหละ
ตั้งแต่เป็นครูมาหา6 ปีนี่เริ่มใส่เก่งนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มใส่ครับ งำคือเด้อไหมยัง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 ไหมเนาะเป็นตาลุ่นระทึกเลยไหม
เอาขึ้นดินอยู่
<laughs>
เพ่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 
เออ
มาด้วย
เอาแล้วเอาแล้วเอาถือคู่ตัวบ่บัดนี้
อู้แต่ว่าน้ำเค็มบ่
อืม
บ่เค็มหรอกปล่อยหรอก
อืม ปลาดุกสันวะ
หาเนี่ยมาแทงหน่อยสิ
วันนี้กินเหล้าแม่นวะ
มีบ่ผู้ใดปิ้งเอียนอันเอาลงเพชรน่ะ ผู้เดียวอ่ะ
เอ้ยอุ้ย งามไหมดิ
ลูกกินไปทั่วเลยแม่
เอาจริง
วันนี้สองชายคนนี้เขาจะสบตากันแล้วครับเขาใกล้มาแล้วมาหากันแล้ว หลอกล่อกันมาหากันจนได้
เฮ้ยนั่น
เอาแม่
เดี๋ยวกูตุ้ม
ตุ้มยังไม่ได้จ้ะ แห่ขาดโอ้ยกูย่านต้องแห่ขาดแล้ววะ เพราะว่ามันบ่ได้เก็บนะ
แต่มันเก่งก็ออกได้
จำกันได้ไหมครับสองชายคู่นี้ เพิ่นเริ่มใกล้มาหากันใกล้ๆแล้ว <laughs> โอ้เสียวสำนีหนีออกจากกันละวัน <laughs> อยู่ไปละสังคมที่รังเกียจพอดี
เป็นเด็กเฮ็ดเนี่ย
ใส่เขาในเฮด
มันเรียนหนีพ้นได้เนาะ
นี่กูตามมึงแท้ละแต้มเนี่ย
ตามมาดิตามเลยแซงเลย แซงเลย
ตามก่อน
เดี๋ยว
ว่าเขาสองตัวดิ
เอาเจ้าเดียวอันขาดปัดรถไหม
มันปัดน้อยเอาดูนะเนาะท่าน เอาเขาน้อยเอาดู มันบืนหนีนะ บืน นี่ละ
อยู่แล้วอยู่แล้ว ถึงงาไม่เมื่อกี้นอกเศร้าเลย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  โอ้นี่ระทึกก็ เส้นหนุ่มระทึกระทึกก็
สัตว์เจ้าของ
บริษัท มันแฉลบเนาะ แฉลบเหยื่อเนาะ มันหายากอะมันเป็นดินแก่นหรอกอะมันแล่นไปน้ำคนได้เนาะ
แล้วก็เป็นนั่นห้อยขีด ขีดตลกก่อนเด้อ
ดินบ่จับแห ผู้เฒ่าพาว่า ดินมันบ่จับแหนะ
<laughs> มันบ่ดูดแหนบ่ดูดแห <laughs> จอยคืองามขานะเด้อ <laughs> หลุดมืออีกแล้ว <laughs> โอ้จอมหลุดมือฟาดขึ้นมาถึงโคกก็ลงน้ำคือเก่า พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเป็นพ่อปลาเค็ง
วิดกับบ่วิดฟัง เอา ดูอยู่ครับ
ออกซ้ำ
<laughs> โตบักเง่ดิ <laughs> โตบักเง่ออกเฮเลย มาแล้วมาแล้วดิ
น้ำพอกระเทือนเนาะที่เนียบเลยบ่ได้
ปลาสลิดครับ ลุ้นระทึกอีดีครับ
ยังบ่ทันโต
โอ้อยู่แล้วอยู่แล้ว เอา
มันนุ่มแล้ว ปลาหลุดอีกแล้ว
เพียของแท้ เฮ้ย สลิดอะสลิดอะ
ไว้ แต่ถ้ามันติดก็จับอยู่ แตกเลย
ครับ ซาสู่ซาซ้ายแล้วตอนนี้ปลาหมานมาพอสมควรครับ
ปลาปีเดียว
ปลาปีเดียว คือคนเลี้ยง อายุครบขวบนึงแหละครับ2 ปีก็สิง่ายขึ้นมา
ว่ากันไป
<laughs> เนี่ย เพิ่นเห็นตูดสวยๆแล้วเพิ่นอยากเสียวแล้วเนี่ยนี่จ้อง <laughs> จ้องตูดแล้ว
อ่านน่ะ
<laughs> อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านกินแล้วครับ
ด่านเลย
<laughs> เห็นตูดสวยๆ บรรยากาศก็สิเป็นเพียงส่ำนี้แหละครับ <laughs> เอาพี่น้องครับ เพิ่นก็สิหาไปโทรศัพท์มันฮ้อนครับ ฮ้อนวือๆเลยมันสิพร้อมระเบิดแล้วเนี่ย ครับ
เฮ้ยปืนมึงระวังนะมึงฮ้อนไหล